คุณผู้ชมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องซ่าครับผ ม
ป๊อปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
วันนี้เราอยู่ในร้านเบาๆ นี่คือโฉมหน้าของเจ้าของร้านหรือว่าหุ้นส่วนในร้านเบาๆ
กูรำคาญเหมือนกันนะเนี่ย
เออเจ้าของร้านต้องสวยขนาดนี้ไหมครับ
บางทีเจ้าของร้านก็สวยขนาดนี้เลยล่ะค่ะเอ้ยบ้านะ
เจ้าของร้านรายการเบาๆไม่ใช่รายการเบาๆร้านเบาๆที่ไปที่มา
เป็นการรวมตัวของกลุ่มเพื่อนนะครับ มีตัวตั้งตัวตีที่แบบชอบทำขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับช่วยกันชิมช่วยกันพัฒนาขึ้นมาครับ
อืม
จะบอกว่าตอนแรกอะแท็บเป็นคนที่ไม่ชอบกินขนมเลย
กลัวอ้วน
ไม่ได้กลัวอ้วนแต่เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วค่ะ เพื่อนที่แบบชวนทำอะทำให้กิน อร่อยแล้วก็แบบโอเคทำใช่
ติดใจจนจนถึงขนาดว่าจะต้องมาเปิดร้านกันเลยทีเดียว
อ่า
ใช่
ของมาแล้วพี่ป๊อปพร้อมหรือยัง
มายัง
มาเลยครับผม
ใช่เหรอใช่เปล่า
ใช่ไม่พี่ป๊อปต้อง ไปหยิบให้หน่อยครับผม
อ๋อ
ครับ
คืออย่างงี้
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
โอ
มา
้
้
แล้
ยโคตรน่ากิน
ว
เห็นควันไหมอ่ะ
ว้าว
แดกเลย
ต้องกินกินจากข้างล่างก่อนนะครับ
คุณผู้ชม อร่อยอร่อยยันควันน่ะ
กินอะไรนะ
เมนูชื่อโยเลนจ์ครับ
โยเลน
ใช่ครับ จะมาจากตัวน้ำแข็งเป็นรสโยเกิร์ตครับ แล้วก็จะเป็นเค้กส้ม
อืม
เนื้อส้มครับ แต่ตัวตัวซอสจะเป็นซอสสับปะรดครับ
ซอสอันนี้ต้องต้องราดก่อน
นี่ราดซอสเลย
ครับผมราดซอสได้เลยครับ
นี่
เกือบกลับบ้านไม่ได้ คุยไปเลยคุยไปเลยครับคุยไปเลย
เฮ้ย
ชื่อร้านมาจากภาษาจีนครับคำว่าเบาๆเนี่ยจะมีความหมายทั้งเป็นเด็กที่เกิดมาในชาติตระกูลที่ดี
อร่อยอ่ะ
หรือเป็นมีความหมายทั้งน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อืม อืม
ก็จะเห็นว่ามัสคอตของร้านเราจะเป็นเด็ก
นี่เออใช่เออนี่น้องเบาๆ
ใช่ ใช่ครับผม
น้องเบา
เนี่ย น้องหนัก
เป็นแบบร่วมสมัยด้วยนะฮิปฮอปนะ
ครับ
ๆอืม
เออตีอะไรนะ
กระแทกข้าง
ก็
ๆทำไมถึงเป็นกระแทกข้างมันไถ่ข้าง
กระแทกข้างแถวบ้านเรียกกระแทกข้างครับผม
เราเปิดร้านทำไมถึงเลือกตรงนี้
มาง่ายครับเอกมัยทุกคนรู้จักว่าเอกมัยอยู่ไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยเป็น area ที่เปิดใหม่
ที่จอดรถเยอะจริงหมื่นกว่าคันอะตรงเนี้ย ไอก้อนนี้คืออะไรครับ
เก็บ เก็บให้กินให้เก็บให้กินบ้าง
เค้กส้มครับ
อันนี้คือทำเองป่ะครับ
ใช่ครับคือของร้านเราทุกอย่างทำเองหมดเลยครับตัวซอสก็จะเป็น
อ๋อ ไม่ถึง
ผลไม้ปั่นหมดเลย
คุณผู้ชมร้านนี้มันโคตรเจ๋งเลยครับผม
โอ้ มาเป็น
เค้กส้มอร่อยจริง
เขาเรียกว่าอะไรมาเป็นก้อนก้อนยังไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรมาเป็นฝัก
Okay.
อืม
มาเป็น ก็ได้ทุกๆเซตก็จะมี
พานาคอตต้าค่ะ
พานาคอตต้าไม่ใช่อนาคอนด้า พานาคอตต้า
พี่ป๊อปอย่างนี้ก็ได้เหรอ
วันนี้มาตัวแทนสองคนจริงแต่มีอีกเยอะเลย
ค่ะ
ไม่ทั่วเลยครับ <laughs> เก้าครับเก้าครับ
เก้าคนที่ชื่ออะไรบ้างครับ
ที่ทีมอเวนเจอร์นะ
อืมอยากรู้อยากรู้จัก
อ่ะ อยากรู้คนแรกเลยนะคะแจ็คไรเดอร์
แจ็คไร
อ๋อแจ็คไรเดอร์ก็เป็นหุ้นส่วนที่นี่ด้วย
แจ็คไรเดอร์ด้วย
อ่ามีไหมฮะ
อ่าแล้วก็จะมีพี่ก
พี่คิวีพี่คิว
พี่คีอ่าพี่
อ่า หมดแล้ว
คน
นี่คือเก้าคน
คือ คือแค่คนไม่เคยเจอกันนะ
เก้าคนที่มี
ไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่ได้รู้จักกันมาก่อนรู้แต่ว่ามีเก้าว่ะเออ
เก้าคนมีแท็บพี่โจมีพี่หญิงแย่ด้วย
อ่า
นี่หญิงแย้ก็เป็นหุ้นส่วนที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
อีกเมนูมาแล้วอันเก่ากินไม่หมดเลยครับผมพี่ป๊อป
ไหม
ลุกอยู่ครับผม
เออใช่นี่ไงกูกำลังจะไปอยู่
โอเค
ควันควันควันอย่างเยอะ
มาแล
อุ้ย
้ว
ควันอย่างเยอะ
อ่ะถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อันนี้เป็น signature ของที่ร้าน
คือใครมาก็คือไม่ต้องสั่ง
ต้องสั่งสิ
อ๋อต้องสั่ง
ครับจะเป็นน้ำแข็งรสน้ำเต้าหู้นะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับแปะก๊วยครับแล้วก็สาคูตัวนี้จะ
อืม
มีแปะช่วยด้วยนะ
เป็น white chocolate นะครับตัวซอส
ดูดิดูท็อปปิ้งเขาสิมันคือน้ำเต้าหู้ชัดๆเลยอ่ะถูกไหม
อันนี้เจาะหลอดแล้วดูดได้เลยนะพี่
เออมีไหมฮะน้ำเต้าหู้แท้ๆเลยอ่ะ
ใช่
มีไหมฮะลูกค้ามาแล้วบอกว่าพี่อยากกินหวานๆวันนี้
ก็คือจะเป็นตัวซอสครับที่เราจะให้เพิ่มสามารถขอเพิ่มได้ตลอดครับผม
อ่าเราว่า add เพิ่มไปอยากหวานแค่ไหนก็เชิญเบาหวานแค่ไหนก็เอานะครับผม
ด้วยความที่มันเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวมันละลายเรารีบคุยก่อน
ได้ครับผมแรกแรกเริ่มเดิมทีใครคนคิด
จะเป็นโจกับกีครับคือตอนแรกก็คือเหมือนกับตอนแรกคือช่วยกันคิดก่อนแล้วเสร็จแล้วก็หาคนที่แบบถนัดแต่ละด้านมาช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่ว่าเราปักธงเลยเหรอว่าไอ้ธุรกิจนี้แหละ
ครับ ใช่ครับใช่
เพราะอะไรครับ
อ่าเราเป็นคนชอบทานขนมอยู่แล้ว
อืมเป็นคนหวานหวาน
แล้ว <laughs> บางคนอาจคิดว่ามันเป็นกระแสคือยังไงของเย็นมันไม่มีทางตายในประเทศร้อนอยู่แล้วครับ
Okay.
วางแผนอนาคตยังไงครับกับธุรกิจนี้
ตอนนี้เราก็ดูอยู่ว่าเราจะขยายไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีแฟรนไชส์เซ็นทรัลเวิลด์หรือเจเจกรีนหรืออะไรเงี้ยครับเมเจอร์เอกมัยหรืออะไรเงี้ยครับ
มีในใจไหม มีเสน่ห์มากคุณผู้ชมคุณทิปแท็บนะครับผมมองแล้วแบบละลายมากเลยใช้น้ำแข็งใจกูเนี่ยแหละครับผม หวานเยอะเหลือเกิน
ปกติมีสติกว่านี้นะ
ปกติมีสติกว่านี้
เอาจริงๆอะไรจริงอะไรอะไรเล่นอะไรกูเข้าไม่ถูกเลย
นอกเหนือจากนี้สองเมนูที่เรากินกันมีเมนูอื่นอีกไหมที่แบบขายดีเป็นแบบสิบอันดับ top five มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีอ่า baby brownie ครับจะเป็นรสช็อกโกแลตครับสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
Baby Brownie อ่า
ใช่ครับมะม่วงอะไรเงี้ยครับ
มะม่วงมะม่วงนี่รสโปรดครับเลยอ่ะชอบมาก
สั่งเลยครับเดี๋ยวตั้มซ่าเลี้ยงเองครับผม
โอเคค่ะไปสายเปย์ก็มานะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ไอ้มะม่วงมันไม่มีทุกเทศกาลมันมีแต่มันอาจจะแบบแพงแล้วทำยังไงกับพวกวัตถุดิบพวกนี้ครับ
มันขึ้นอยู่กับวิธีเก็บ
อ๋อมีวิธีการเก็บให้มันแบบคงสภาพได้คือซื้อตั้งแต่มกราตอนนี้สตรอเบอรี่ยังอยู่คุณผู้ชม
ครับผม
เดี๋ยวก่อน
ไม่มี
นานไป
นานไปอย่ามองทางอีกว่า
มองผม ช่างมัน
มองผมหนักกว่าอีก
กลับมาก่อนเดี๋ยวจะลืมหมด พอพี่โจมีไอเดียแล้วเฮ้ยทำธุรกิจนี้ดีกว่า
อืม
อันนี้เราไปไหนหาเสียงเหรอ
ใช่ครับก็คือคุยคุยกัน brainstorm กันนะครับก็คือฟังรับฟังไอเดียของทุกๆคน
ในแก๊ง
ใช่ครับ
อืม
ยากไหมยากไหมกว่าที่ทุกคนจะแบบโอ้โหครบแล้วได้แล้ว
ขายฝัน นี่ของเรานี่
ไม่ยากนะครับไม่ยากครับใช่ครับ
ฝันที่เป็นจริง
เขาเชื่อคุณโจคือทำธุรกิจอะไรก็ได้อะถ้าเป็นพี่โจอะกูยอม
ไม่ไปถามคนนี้ไม่ได้ไปถามต้องไปถามหุ้นส่วน
Okay.
ได้พูดได้
ตอนแรกกูไม่ได้แบบว่าจะจะลงหรอกแต่ว่า
เอาปืนจี้
เออเป็นที่
เสร็จปุ๊บพอได้มาทีมเกือบสิบคนน่ะความคิดไอเดียมันตีกันมันอะไรไหมอ่ะ
บางทีคิดไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ค่อยนะครับคือทุกคนก็คิดไปในแนวทางเดียวกันเพราะว่ามันตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็คือทุกคนคิดเห็นเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นมันก็เหมือน
ไม่กล้าถือไงประเด็น ไม่กล้าถือ
เงินอยู่ที่กูเลยไง เฮ้ยแต่นี้น่าสนใจเป็นประเด็นคือถ้าเกิดจะทำงานร่วมกับเพื่อนอ่ะ
ครับ
ให้เคลียร์กันตั้งแต่ตอนแรกชอบไม่ชอบอะไรก็ให้มันจบตรงนั้นพอลุยแล้วอย่ามา
No.
ถามสิถามอย่าคิดนาน <laughs> การลงทุนก้อนแรกของร้านนี้เท่าไหร่ครับผมเออเอาคร่าวๆก็ได้ครับผม
ถ้าบอกไม่ได้ไม่ต้องบอก
ที่ประมาณ
สี่แสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสี่ บาทอะไรประมาณเนี้ยไม่ต้อง
อันนี้คือคร่าวๆใช่ไหมคะ
คร่าวๆ
ที่ประมาณเจ็ดหลักครับ
โอ้หลักล้านเลยเหรอฮะ
มันด้วยสถานที่ด้วยด้วยย่านที่เป็นเอกมัยด้วย
ใช่
ท่านผู้ชมที่อยากจะมีธุรกิจไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ถ้าอยากจะไปเปิดใน
มึงขายรถขายบ้านก่อน
ครับ
location ที่ดี มึงเตรียมตังค์ไว้เลย
หรืออย่างหนึ่งครับผมมาซื้อแฟรนไชส์ของร้านเบาๆ
ถูกต้องค่ะอันนี้พูดดีมากเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
ติดตามครับคุณผู้ชมติดติดตามเดี๋ยวเร็วนี้เขาจะเปิดขายแฟรนไชส์แล้ว
เห็นธุรกิจของหวานทานง่ายสวยๆอ่ะ
อืม
ในชีวิตจริงในภาคธุรกิจข้างหลังอ่ะ
ครับกว่าเราจะ develop ได้เมนูหนึ่งเนี่ยครับมันก็ต้องผ่านแบบการ develop การชิมการทดลองมาหลายที่ใช่ครับ
กว่าจะได้รสชาตินี้อาจจะทำไปแล้วไม่รู้กี่สิบกี่ร้อย
ใช่ครับกว่าที่จะเป็นเมนูทุกวันเนี้ยครับก็ผ่านมาเกือบสี่ห้าเดือนกว่าจะออก
อ่า
ใช
มาชิมกั่นแบบว่าชิมมาเรื่อย
ครับ
อย่าว่าแต่เมนูน้ำแข็งใสนะคะเฉพาะเมนูน้ำอ่ะ
อ่า
น้ำนะเครื่องดื่มเครื่องดื่มนะ
เรายังชิมกันแล้วชิมกันอีกแบบ
ๆใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยย้อนกลับไปห้าหกเดือนที่แล้วเนี่ยหรือสองท่านที่ไม่ได้หุ่นนี้นะ
ตอนก่อนที่ทำร้านผอมกว่านี้เยอะมาก
จริงมาฮะ
อ๋อ
แต่ด้วยความชิมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อร่อยอ่ะก็ชิมเรื่อย
กำลังจะกำลังจะ
นี่นี่นี่ขนาด
เยอะนะ เออดิเออ
อวบขึ้น ยังน่ารักขนาดนี้แล้วปีแล้วน่ารักขนาดไหนวะเนี่ย ทีนี้อยากรู้ว่าในระยะยาวเราวางแผนสำหรับร้านนี้ยังไงบ้างเฉพาะร้านนี้นะไม่ต้องแบบแฟรนชงแฟรนไชส์
ด้วยความที่ว่าพื้นที่มันเล็กครับ
อืม
อาจจะมีการขยายขึ้นหรือขยายออกข้างหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพิ่มเมนูขึ้นเพื่อให้คนได้นั่งได้นานขึ้นอาจจะมีกาแฟหรืออาจจะมีของร้อน
Okay.
หุ้นส่วนรับเพิ่มไหมฮะ ไม่มีแล้วนะ
เขาเขารับคนใช้ทาสอะไรเงี้ยเขารับมาดูแล
รับอะไรกูอยู่
ยื่นไปสมัครเลย
ๆเราสมัครคนดูแลใช่ไหมคะ
สายเปย์ตั้มซ่า
เดี๋ยวพี่ตั้มใจเย็น
อ๋อ
กลับมาก่อนมึงกลับมาก่อน
ใจกูไปไกลแล้ว
ของหวานทานง่ายแต่อยากให้พูดถึงจุดที่ยากของมันหน่อยในธุรกิจนี้
อ่า
คือด้วยความที่ว่าการแข่งขันสูงไปที่ไหนก็มีครับแต่ทุกวันนี้เรากล้าพูดได้ว่าเราขายคอนเซ็ปต์ด้วย
อืม
ด้วยความที่ว่าเป็นไอชาบูด้วยความที่ว่าเอาชาบูมาเล่นกับของเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้เป็นแค่ชามแล้วก็น้ำแข็งโปะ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 เหมือนทั่วไปเป็นเหมือนเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ว่าไอชาบูอะไรอย่างเงี้ยครับออกไป
อ่า อืม
เมนูราคาต่ำสุดจนสูงสุดประมาณเท่าไหร่ครับเรนจ์นี้
สองเจ็ดเก้าถึงสามหนึ่งเก้าครับ
อ่ามีเงินเท่านี้เดินทางมาได้ไม่นับค่าเดินทางนะเว้ย
ไอจีอะไรครับผม
ค่ะไอจีร้านใช่ไหมคะ
ไอจี ไม่ครับ
ได้
มามากินที่นี่แล้วหน้าตาดีทุกคนครับต้องมากินครับอ่า
อ่า
ดูพี่ป๊อปสิครับผมกินไปกิน
กูรีบแดกเลยกูรีบแดกเลยลูกค้ามาหน้าตาดีไม่พอจริงๆกลุ่มเป้าหมายของร้านนี้เป็นไงบ้าง
ด้วยแล้ว
ก็คือจะเป็นวัยรุ่นแบบว่ามหาลัยหรือกูถึงไปครอบครัวแบบครอบครัวที่ยังเป็นเจนใหม่
อืม
Okay.
คือพ่อแม่วัยรุ่นอยู่
ๆใช่ครับใช่
ก็พ่อแม่ก็คืออายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดคุณผู้ชม
อย่างนั้นวัยรุ่นไป
เด็กไป
เด็กไป
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแน่นวันไหนยังไงบ้างบอกหน่อย
ส่วนมากจะเสาร์อาทิตย์ครับที่นั่นอย่างวันธรรมดาอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นช่วงเย็น
ใช่คนเลิกงานแถวนี้ก็จะ
ใช่ครับ
อืม
มาค่ะ
ใช่
นอกจากธุรกิจเนี้ยที่ทำอยู่ที่มาหุ้นกับเพื่อนเนี่ยที่บอกว่าจะถอนหุ้นจากร้านเนี่ยแล้ว
ค่ะ
ยัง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 
ยังไม่ถอน
อ๋อยัง
ยัง
จะถามว่ายังมีอะไรอย่างอื่นไหมที่อยากทำนอกนอกจากการแต่งงานกับตั้มซ่า
นี่หาเรื่องนะเนี่ยหาเรื่องตีกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอะไรนะ ถามทำยัง อย่างอื่นใช่ไหมคะแท็บก็จะเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจตอนแรกจะแบบชอบเกี่ยวกับเสื้อผ้า ความสวยความงาม
โอ้โหเฮ้ยไม่ซุปเหี้ย
คุณผู้ชมจะรู้ว่ามันอร่อย
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมาทำธุรกิจขนมหวานได้จริง
โดนโดน
ขนาดเราไม่กินอ่ะแล้วเรายังคิดว่ามันอร่อยขนาดเนี้ยคนที่ชอบกินขนมหวานอ่ะจะอร่อยขนาดไหน
ก็เลยมาร่วมอันนี้
อีกจุดหนึ่งที่อยากรู้บอกว่าเน็ตไอดอลเยอะมากมีส่วนช่วยไหมคุณหญิงแย้แบบว่าโพสต์ไอจีแล้วร้านถล่มเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ร่วมเลย
ก็คือทุกคนก็จะช่วยช่วยกันค้าหลักๆเลยก็คือจะมาจากโซเชียลมีเดียถ้าจะพูดได้เลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อื
ซึ่งเราเข้าใจได้อ่ะทีวีทีวีไม่ค่อยเปิดดูแล้ว
ม
ครับ
ใช่ไหม news feed เอาเคยอยู่
อ่า
news feed
แต่คุณกิมแท็บครับ
ค่ะ
แค่ตั้มซ่าเป็นแฟนคลับคนเดียวก็น่าจะเหลือกินแล้วนะฮะ
ผมนึกว่าจะถามคำถาม
ไม่มีไม่มี
จะอยู่กันยังไงทำธุรกิจยังไงสักสามข้อสำหรับพวกที่มีแก๊งเยอะ
ก็คือหลักๆเลยอะครับก็คือต้องการเคารพในความคิดของกันและกันก่อน
อือฮึ
อื
Okay.
ม
ใช่ครับ
แล้วก็แบบเหมือนแบบเปิดใจอะเนอะเฮ้ยฟังเขาหน่อย
ฟังเขาหน่อย
อืม
อะอะไร
อันนี้ยกยกยกมือปุ๊บมึงไม่ต้องเลย
การอยู่ร่วมกันนะมันต้องเหมือนแบบเปิดใจจริงใจเหมือนถ้าเกิดเราฟังเขาแต่ในใจเราจริงๆว่า
อืม
นี่กูเกลียดมัน
แบบมันไม่ดีหรอกอย่างเงี้ยไม่ได้มันก็มันก็จะ
เลว
มีอะไรในใจหรือเปล่า
ไม่โอเค
เคารพซึ่งกันและกันรับ
อ่า
ใช่
ฟังก่อนเออไอ้สักข้อหนึ่ง
รับฟัง
อ่าครับก่อนที่จะเริ่มหุ้นกันนะครับ
อือฮึ
อ่า
คุยทุกอย่างกันให้เคลียร์พูดกันตรงๆเอาให้เคลียร์ให้จบ
ย้ำเลยกูว่าเรื่องนี้เลยผลประโยชน์
ใช
ใช
ใช่
่
่
ลงกี่บาทได้เท่าไหร่มี
อ่า
ใช่ครับ
สิทธิ์หน้าที่อำนาจอะไรบอกเลย
อืม
ใช่ครับพยายาม
ไอ้นี่ลงอย่างเดียวกูไม่ทำนะเว้ย
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม
ย้ำที่ตั้งอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับอยู่ระหว่างเอกมัยสิบสามกับสิบห้าครับผมก็คือจะเป็นเวิร์กชื่อ Acmen Complex ครับเข้ามาจอดรถได้ตรงไหนก็ได้ไม่มีค่าจอดรถครับผม
อ่า
เอารถมา
พุ่งเข้ามาในร้านเลยคุณผู้ชม
อันนั้นไม่ได้
จอดแม่งที่เคาน์เตอร์เลยครับผมแล้วก็เปิดรายการรู้งี้ให้ดู เจ้าของร้านบอกจอดตรงไหนก็ได้
<laughs> ช่องทางการติดต่อนะคะ เข้าไปดูที่ ไอ จี หรือ Facebook ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิด ไอ จี ก็ บี บี เอ โอ บี บี เอ โอ underscore ที เอช ค่ะ ถ้าเกิดแฟนเพจก็ บี บี เอ โอ บี บี เอ โอค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณที่รับชมรายการรู้งี้เจอกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้สวัสดีครับขอบคุณ
รู้อะไรไม่สู้ รู้งี้
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไปงานแต่งงานของเรากันด้วยครับ
เขาไปเอาถึงตอนนี้แล้ว